ชบาแก้วเล่าเรื่องผี
สวัสดีค่ะ เรื่องที่เราจะเล่าต่อไปนี้ เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 5 ปีที่แล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เรากับแฟนเจอมากับตัวเองเลยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ รีสอร์ทกระตุกขวัญ เราแต่งงานกับชาวต่างชาติคนหนึ่ง สามีของเราเป็นชาวสวีเดน เราคิดว่าจะกลับมาอยู่ที่เมืองไทย เพราะในขณะนั้น ลูกชายคนโตได้3 ขวบแล้ว คนเล็กในท้องตั้งครรภ์ได้3 เดือน เราเป็นคนโคราช และสามีก็อยากอยู่เมืองไทย เลยตกลงกันว่าจะกลับมาอยู่ที่โคราชบ้านเรา แต่สามีชอบความเป็นส่วนตัว เราเลยมองหาบ้านเช่า แถวแถวปากช่องนะคะ เพราะไม่ไกลจากครอบครัวของเรามาก วันหนึ่งเราขับรถผ่านรีสอร์ทแห่งหนึ่ง อยู่ติดถนน ด้านหน้ามีแค่ชื่อรีสอร์ทเท่านั้น ฝั่งตรงข้ามเป็นที่โล่งๆ เราเลยแวะเข้าไปถาม เราขับรถเข้าไป สิ่งแรกที่เราเห็นก็คือ ต้นยางสูงใหญ่2 ต้น มีลำธารไหล มีต้นไม้ ดอกไม้ ดูร่มรื่น สวยงาม เห็นกระรอกวิ่งไปมา เราบอกสามีว่า เรารู้สึกชอบที่นี่มาก เพราะมันโอเค ถ้าครอบครัวเราจะอยู่ที่นี่ มันก็คงจะดีนะ มันเงียบดี พอเรายืนคุยกันไปได้สักพัก ก็มีแม่บ้านของรีสอร์ทวิ่งออกมาต้อนรับ พร้อมกับหมาประมาณ 4-5 ตัว แม่บ้านถามเราว่า หาห้องพักเหรอจ๊ะ ค่ะ แล้วแม่บ้านก็พาเราไปดูบ้านพักหลังหนึ่ง พอเปิดประตูเข้าไป ข้างในจะมี2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และห้องครัว ทุกอย่างครบพร้อมอยู่ เราและสามีเรารู้สึกชอบที่นี่ทันทีที่เห็น เราจึงตกลงกันทันทีว่าจะอยู่ที่นี่ พอเดือนเมษา 2017 เราและสามีก็ได้ขนของย้ายเข้าบ้านพักที่รีสอร์ท วันแรกที่ย้ายของเข้าไป หลังจากจัดแจงของเรียบร้อย ประมาณ 5 โมงเย็น เราและสามีและลูกชาย ก็ได้เดินเล่นรอบๆรีสอร์ท รอบๆรีสอร์ทมีบ้านพักประมาณ 10 หลัง แต่ละหลังห่างกันพอสมควรค่ะ ด้านหลังเป็นไร่อ้อยและไร่ข้าวโพด มองดูสุดลูกหูลูกตาเลยนะคะ เป็นร้อยไร่เห็นจะได้ และข้างๆจะเป็นโรงเรียนและวัด ซึ่งอยู่ติดกับรีสอร์ทเลย พอตกเย็น พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน เราพากันมองดูพระอาทิตย์ลับตาไป แล้วก็พากันกลับเข้าบ้านพัก พอเรากำลังจะก้าวขึ้นบันไดเราก็เหลียวไปเห็นแม่บ้านกำลังจะเดินตรงมาหาเราพร้อมกับธูปในมือหนึ่งกำแล้วแม่บ้านก็พูดขึ้นมาว่า หนูไหว้ซะนะเพิ่งเข้ามาอยู่ใหม่ แล้วเรากับสามีก็มองหน้ากันแบบงงๆแต่ก็รับธูปกำนั้นมา หลังจากทานข้าวเย็นเราก็ได้พาลูกนอนสามีก็นั่งทำงานที่ห้องอีกห้องหนึ่ง เรากับลูกก็พากันหลับ แต่สามียังนั่งทำงานอยู่อีกห้องหนึ่งหน้าคอม พอหลับไปได้สักพัก เราก็ต้องสะดุ้งตื่นพอได้ยินเสียงเหมือนคนเดินเหยียบใบไม้แห้งอยู่ข้างๆหัวนอนเดินรอบๆบ้านพัก เราจึงลุกขึ้นไปดูว่าสามีเรายังอยู่ห้องทำงานหรือเปล่า แต่พอเราเดินไปดูสามีเราไม่ได้อยู่ในห้องนั้นแล้ว เรามองไปรอบๆเราเห็นสามีเรายืนแอบอยู่ที่ผ้าม่าน แล้วสามีก็หันมามองหน้าเราพร้อมกับทำเสียง แล้วสามีก็ถามเราว่า เธอได้ยินเสียงอะไรไหม ได้ยินสิ เราทั้งคู่ต่างก็คิดว่ามันน่าจะเป็นคนแน่ๆแล้วเรากับสามีก็ได้เปิดประตูออกไปดูให้มันรู้ไปเลยว่ามันเป็นอะไรกันแน่ เราทั้งคู่ได้เดินลงบันได ออกไปเดินดูรอบๆบ้านพัก เราก็ไม่เจออะไร มันมีแต่ความเงียบและความมืด ในเวลาดึกของค่ำคืนวันนั้น ไม่มีใครไม่มีคนไม่มีหมาสักตัว พอรุ่งเช้าอีกวันเราเล่าเรื่องให้แม่บ้านฟังแม่บ้านฟังจบก็พูดขึ้นมาว่า เอ๊ะ ถ้าไหว้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรนะคะ แต่เราอยากจะบอกว่าเราลืมไหว้ค่ะแต่เราก็คิดแค่ในใจนะคะ ผ่านไป3 เดือนสามีต้องเดินทางออกนอกประเทศเพื่อที่จะได้ทำเรื่องเข้ามาไทยใหม่ วันนั้นเป็นวันที่เราท้องโตได้6 เดือน เรากับลูกคนโตต้องนอนกัน2 คน เย็นวันนั้นหลังจากเรากับลูกทานข้าวเย็นเรียบร้อยเรากับลูกก็พากันเข้านอนตามปกติ แต่คืนนี้พระจันทร์เต็มดวงแสงส่องเข้ามาที่ห้องนอนพอดี ในขณะที่ลูกกำลังหลับ มีเสียงหมาหอนอยู่หน้าบันไดบ้านตรงหน้าบ้านพักของเรา เราเลยรีบลุกออกไปไล่เพราะกลัวลูกจะตกใจกลัวแล้วตื่นไม่กล้านอน ไปไป หมาอะไรมาหอนตรงนี้ไป แล้วเราก็กลับมาห้องนอนล็อกประตูเข้านอนตามปกติ เวลาประมาณ 2:00 มันมีเสียงประตูลูกบิดดังและสั่นคล้ายมีคนพยายามจะเข้ามาในห้อง เราตกใจสะดุ้งตื่นตั้งสติได้แล้วก็ค่อยๆอุ้มท้องลุกขึ้นจากเตียงแล้วเดินมาหยุดที่ประตู แต่ในขณะที่เราเดินมาที่ประตูนั้นเสียงลูกบิดประตูก็ยังได้ยินเสียงมันสั่นอยู่เป็นระยะระยะ เรารีบเอามือเอื้อมไปกดล็อกประตูลูกบิด และดันประตูให้แน่น ในใจคิดว่าคนแน่ๆเพราะมันชัดเจนเกินกว่าแต่เรียกว่าผีหรืออะไร ตอนนั้นเรารู้สึกกลัวมาก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง ทำได้แค่เพียงเท่านั้นจริงๆนะตอนนั้น พอสักพัก เสียงก็เงียบไป เราก็กลับมานอน และหลับไปด้วยความหวาดระแวง แล้วคืนนั้นเราก็ฝันว่า มีคนตัวสูง ดำ รูปร่างใหญ่มาก มายืนที่หน้าประตูบ้านพัก มองมาที่เรา ไม่พูด ไม่จา ทำหน้าตาดุดัน แล้วก็หายไป ในใจก็ได้แต่คิดว่า เขาคือใคร เขามาทำไม มาเพื่ออะไร หรือว่าต้องการอะไร ถึงแม้จะเป็นแค่ฝัน เราก็รู้สึกกลัว กลางเดือนมกราปีถัดมา ท้องก็ย่างเข้าเดือนที่9 หมอนัดวันคลอดที่โรงพยาบาลปากช่อง หลังจากกลับมาจากโรงพยาบาล มาถึงบ้านพักรีสอร์ท คืนนั้นเรา3คนพ่อแม่ลูก ได้เข้าไปเล่นในห้องทำงานสามี ลูกชายได้เล่นของเล่นใหม่ เป็นรถแข่ง แต่ไม่มีถ่าน ไขลานไม่ได้ ใช้เพียงมือสายเล่นเท่านั้น สักพัก ลูกชายหลับคารถที่เล่นเลยค่ะ สามีอุ้มลูกเข้าไปนอน แล้วออกมาทำงานตามปกติ ตอนนั้นเรายังไม่ง่วง เลยนั่งดูสามีทำงาน จนเวลาประมาณ 4 ทุ่มกว่า มันมีเสียงดัง และเสียงนั้นเคลื่อนที่ไปมา เสียงมันอยู่ข้างหน้าเรา ฮะ นั่นมันรถแข่งของลูกชาย เราและสามีตกใจมาก ได้แต่มองหน้ากัน ต่างคนต่างไม่กล้าพูดอะไร แล้วเราก็ปล่อยให้คืนนั้นผ่านไปด้วยความสงสัย เราอยู่ที่รีสอร์ทนี้จนถึงวันที่ 31 มกราคม เป็นวันที่ลูกชายคนเล็ก ได้ออกมาลืมตาดูโลก เรานอนอยู่ที่โรงพยาบาลได้3 วัน ลูกชายและเราแข็งแรงดี คุณหมออนุญาตให้กลับบ้านได้ บ่ายของวันที่ 4 กุมภาพันธ์ สามีพาเราและลูกกลับมาบ้านพัก สามีอุ้มลูกขึ้นบ้าน เราที่กำลังปวดแผลมาก และเลือดหลังผ่าก็ยังไหลเป็นระยะระยะ เราเลยบอกกับสามีว่า เธอคงต้องย้ายมานอนข้างล่างแล้วล่ะ มานอนในห้องรับแขกกัน เพราะเตียงข้างในมันเล็ก แล้วก็ไม่สะดวกที่เราจะลุกให้นมลูกกลางดึกด้วย สามีก็ทำการจัดแจงที่นอนใหม่ให้ตามที่ต้องการ ตัวเล็กนอนซ้ายมือสุด เพราะถนัดที่จะป้อนนมลูก สามีนอนกลาง ลูกชายคนโตนอนริมขวาสุด คืนนั้นหลังจากที่ทุกคนหลับกันอยู่ ยกเว้นเรา ยังคงอุ้มลูกก็ให้นมจากเต้าอยู่ ตอนนั้นมีเพียงแสงไฟจากข้างนอกสลัวๆที่พอจะมองเห็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น เวลาประมาณเที่ยงคืน หลังจากตัวเล็กหลับ เราก็ค่อยๆวางลูกลง แล้วค่อยๆนอนหงายเบาๆ เพราะยังคงปวดแผลที่ผ่าตัดอยู่ แล้วเราก็พยายามข่มตาให้หลับลง เพียงไม่กี่วินาที เราก็รู้สึกว่ามันมีสองมือที่ดำสนิท สอดเข้ามาทางด้านหลังใต้รักแร้ แล้วยกตัวเรานั่ง แล้วลากเราออกจากห้องที่เรานอนอยู่ แล้วร่างนั้นก็ลากเราเข้าไปที่ห้องแต่งตัว เราดิ้นสู้สุดแรง แล้วเราก็ต้องสะดุ้งตื่น ตอนนั้นหัวใจเราเต้นแรงมาก และรู้สึกปวดแผลมาก มันมีเลือดไหลซึมออกมาอีก ความรู้สึกเราตอนนั้นเหมือนเราไม่ได้ฝัน ทั้งๆที่มันเป็นเหมือนจริง แต่มันก็เป็นแค่ฝันนะ หลังจากนั้นไม่กี่วินาที เราก็เริ่มเคลิ้มหลับไปอย่างรวดเร็ว เหมือนเราโดนมอมยาเลยค่ะ ใช่เลย มันมาอีกแล้วค่ะ ตัวดำ รูปร่างสูงใหญ่ มันพยายามทำเหมือนเดิม มันลากเราไปไกลมาก เข้าไปถึงห้องแต่งตัว เราก็สู้สุดแรงเท่าที่มี สะดุ้งตื่นอีกที ในใจคิดว่ามันไม่ได้มาเล่นแล้วคราวนี้ ถ้ามันมาแบบนี้ มันคงไม่ใช่แค่ฝันแล้วล่ะ แล้วเราก็ลุกขึ้นนั่ง และมองไปรอบๆตัว มันก็มืด มองเห็นอะไรไม่ค่อยชัด เรามองดูสามีและลูกๆ ทุกคนหลับสนิทกันหมด ทำยังไงดีล่ะ ถ้ามันกลับมาอีก จะปลุกสามีก็ไม่กล้า เพราะเขาไม่เชื่อเรื่องแบบนี้ แล้วเราก็นึกขึ้นได้ว่า แม่ให้พระสมเด็จพุทธจารย์โตไว้ แต่เราเอาไว้ที่ห้องแต่งตัว เฮ้ย นี่เราต้องเข้าไปที่ห้องแต่งตัวในเวลานี้ใช่ไหม เราค่อยๆลุกขึ้น ทั้งๆที่ปวดแผลมาก เราเดินย่อง ย่องเข้าไปในห้องแต่งตัว พร้อมกับฝ่าความมืดไป พอไปถึงหน้าห้อง เราก็เปิดประตูเข้าไปข้างใน แล้วอยู่ดีๆ ขนเราก็ลุกสู้ อากาศในห้องแต่งตัวเย็นมาก เย็นผิดปกติ แล้วเราก็รีบเปิดไฟ เดินตรงไปยังกระเป๋าใบยักษ์ แล้วเราก็รีบเปิดออก หยิบพระที่แม่ให้มากำไว้แน่น เรารีบปิดไฟเดินออกมา ปิดประตูเบาๆ กลัวลูกจะตื่น เรากลับมาที่นอน พร้อมพระที่กำไว้แน่น มึงมาสิคราวเนี้ย มึงเจอดีแน่ เราแอบคิดในใจนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆนอนลง เราล้มตัวลงนอนหงาย มองขึ้นไปบนเพดาน พอเราหลับตาลง ไม่กี่วินาที เราก็เห็นมือที่ดำสนิทคู่นั้น มันยื่นมาที่หัวเรา แล้วจิกผมเราอย่างแรง พร้อมกับทำท่าจะลากเราเข้าไปในห้องแต่งตัวอีกครั้ง เราดิ้นสู้อีกครั้ง ดิ้นสุดฤทธิ์เท่าที่แรงเราจะมี แต่คราวนี้เราตั้งสติได้ รีบเอาพระในมือวางไว้บนมือของมัน อย่างรวดเร็ว เราได้ยินเสียงกรีดร้องดังมาก พร้อมกับแสงไฟสีเหลืองอมส้ม เปล่งออกมาจากพระที่อยู่ในมือนั้น เหมือนไฟลุก แล้วมือนั้นก็หายไป เราสะดุ้งสุดตัว หัวใจเต้นเร็วมาก เหนื่อย ปวดแผลสุดๆ เลือดยังคงไหลเป็นระยะระยะ ตอนนั้นเราคิดว่ามันคงจะไปแล้วใช่ไหม พอรุ่งเช้าเรามานั่งคิดถึงสิ่งที่เราเจอเมื่อคืนนี้ ว่ามันคืออะไร มันต้องการอะไร ทำเพื่ออะไร ถ้าเมื่อคืนเราไม่มีพระ เราจะเป็นยังไง เราจะตื่นขึ้นไหม ทุกวันนี้ยังคงสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเราแน่ บ่ายวันหนึ่ง ในขณะที่เราอยู่ในบ้าน ก็มีเสียงหนึ่งตะโกนเรียกเราจากด้านนอก หนู หนู มีใครอยู่ไหม เสียงแม่บ้านตะโกนเข้ามาในบ้าน จ้า ว่าไงจ๊ะป้า มีพระธุดงค์มาปักกลดที่ต้นยาง ป้าจะทำอาหารเช้าไปถวายพรุ่งนี้ ถ้าหนูจะทำก็ทำไปนะ อ๋อ จ้าป้า ขอบคุณมากนะจ้าป้าที่มาบอก เช้าวันถัดมา เราจำได้ว่าเราทำไข่เจียวกับข้าวสวย ไปฝากให้ป้าเอาไปถวายพระท่านแทน เพราะเราจะยุ่งวุ่นวายกับลูกในตอนเช้า ช่วงค่ำของวันเดียวกัน เราและสามีพร้อมลูก จะชอบออกมานั่งเล่นที่ระเบียง เราเห็นแม่บ้านเดินตรงมาทางเรา เราก็เลยเอ่ยทักแกไปว่า ว่าไงคะป้า หนู ป้าว่าช่วงนี้มันมีอะไรแปลกๆมารบกวนหนูบ่อยนะ ป้าว่าให้หลวงพ่อท่านมาปัดเป่าทำพิธีหน่อยจะดีไหมลูก สามีมองหน้าเรา เขาฟังภาษาไทยไม่ค่อยแข็งแรง แล้วก็ถามเราว่า มีอะไรเหรอ เราก็บอกสามีไปอย่างที่ป้าบอก สามีลุกขึ้นยืน พร้อมกับอุ้มลูกคนเล็กไว้ในอ้อมกอด แล้วพูดขึ้นว่า ติ๊งตอง พวกนี้ แล้วสามีก็อุ้มลูกเข้าบ้าน แต่เราไม่ได้คิดอย่างที่สามีเราคิด เพราะเราเจอมากับตัวเอง มันหนักและน่ากลัวมากสำหรับเรา ถ้าคืนนั้นเราไม่มีพระ เราคงแย่ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้เล่าให้สามีเราฟังเท่านั้นเอง ดีเหมือนกันค่ะป้า เผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น แล้วประมาณ1 ทุ่มของวันนั้น แม่บ้านได้เดินนำหน้าหลวงพ่อมาที่บ้านพัก เราผู้ไม่เคยเห็น และไม่เคยทำพิธีอะไรแบบนี้มาก่อน ก็ให้แม่บ้านจัดการทุกอย่าง หาดอกไม้ ธูป เทียน สายสิญจน์ พันรอบบ้าน ยังไม่ทันได้พันรอบ ฝ่ายสามีเดินออกมา แล้วก็พูดกับเราว่า เธอก็เอากับเขาด้วยหรือ ถึงตอนนี้พิธีกำลังจะเริ่ม ทุกคน แม่บ้าน สามีแก เรา หลวงพ่อ อยู่ในความเงียบสงบ แล้วพิธีก็เริ่มค่ะ หลวงพ่อเริ่มสวดมนต์ ทันใดนั้นมีลมพัดแรงกระโชกเข้ามาทางด้านข้าง เทียนดับ ใบไม้แห้งร่วงหล่นเต็มพื้น แล้วในตอนนั้นเราได้ยินเสียงลูกคนเล็กร้อง เราเลยต้องวิ่งเข้าไปดู และอุ้มเดินเพื่อให้ลูกเงียบ แต่มันก็ไม่ดีขึ้นเลย ในใจก็แอบคิดว่าจะปัดเป่าหรือมาเพิ่มความหลอนกันแน่วะเนี่ย ในขณะนั้นทุกคนเริ่มมองหน้ากัน แต่หลวงพ่อยังคงทำพิธีต่อไป เวลาผ่านไปเกือบชั่วโมง พิธีอันเป็นเสร็จสิ้นเรียบร้อย ทุกคนแยกย้ายกลับบ้าน ประมาณ 4-5 ทุ่มในวันเดียวกัน ทุกคนหลับกันหมด ยกเว้นสามี เขายังคงนั่งทำงานกลางคืนอย่างเช่นเคย มันมาอีกแล้วเหรอ ฉันคิดอยู่ในใจ เราสะดุ้ง พร้อมกับเดินออกมาหาสามีที่ห้องทำงาน แล้วบอกกับสามีว่า ฉันได้ยินเสียงเหมือนอะไรไม่รู้ดังอยู่ข้างนอก ออกไปดูกับฉันหน่อยสิ แล้วสามีก็เดินนำหน้าออกไป เราพยายามฟังเสียงว่าเสียงนั่นมันมาจากทางด้านไหน ในขณะที่กำลังจะเดินไปหน้าประตู เสียงนั้นมันยังคงดังอยู่ เสียงมันมาทางด้านหน้าของประตู สามีเราไม่รอช้า รีบเปิดประตูออกไปอย่างรวดเร็ว ทันใดนั้น โอ้ my god เสียงสามีอุทานขึ้นมาดังมาก เราเองก็กระโดดหนีไม่คิดชีวิตเลยค่ะ ตุ๊กแก มันกระโดดเข้ามาข้างในบ้าน แล้วก็เกาะหน้าอกสามีเต็มๆ สามีพยายามปัดออกจนหลุด แล้วรีบปิดประตูล็อกบ้านทันที ทุกครั้งที่เจอเรื่องแปลกๆ เราจะเล่าให้แม่บ้านฟังเสมอ วันดีคืนดี ก็ได้ยินเสียงดนตรีไทย ดังมาจากโรงเรียนด้านหลังบ้านพัก ในเวลาดึกๆ หรือวันพระ แม่บ้านเล่าให้ฟังว่า มีแขกหลายคน หลายครอบครัวมาพัก ก็ไม่เคยมีใครอยู่ได้นะ ล่าสุดก่อนหน้าครอบครัวของหนูจะมา ก็มีครอบครัวพ่อแม่ลูกมาพักกัน มาเช็คอินตอนเที่ยง พอค่ำมาลูกเขาร้องไม่หยุด ก็พากันไปโรงพยาบาล หาหมอ หมอหาสาเหตุไม่ได้ พอไปถึงโรงพยาบาลเด็กหยุดร้องนะ แต่พอกลับเข้ามาบ้าน เด็กก็ร้องไม่หยุดเหมือนเดิม ครอบครัวนั้นเลยพากันหนีออกกลางดึกเลย ไม่เอาค่ามัดจำด้วยนะ หนักกว่านี้ก็มีบ้านหลังสุดท้ายนู่น ไอ้แสนพนักงานบริษัท มาอยู่คืนแรกก็โดนคล้ายกับหนูเลย มาเขย่าประตูทั้งคืน มันก็ยังอยู่นะ ไม่ย้ายออกไปไหน ป้าก็โดน ตอนมาอยู่ใหม่ๆ เมื่อเกือบ20 ปีที่แล้วนี่แหละ นอนคืนแรกกระถางแจกันไหว้พระตรงหัวนอน หล่นมาแตกกระจายเลยลูก แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง อ้าว เราเลยถามป้าไปว่า ป้าไม่กลัวเหรอจ๊ะ ทำไมป้าไม่ออกไปอยู่ที่อื่น ทำไมยังอยู่ที่นี่อีกล่ะป้า โอ้ย เรามาหางานทำ นี่ร้อนแบบพึ่งเย็น มาดี ทำดี ไม่รู้จะหนีออกไปไหน ผีน่ะ ก็แค่มาหลอกเท่านั้นแหละอีหนู เหตุผลของเราก็คงคล้ายๆกับป้าได้แหละค่ะ ถึงอยู่ได้เกือบ2 ปีที่รีสอร์ทแห่งนี้ ชบาแก้วขอขอบคุณ ทวดดารา ขำพระนาง เจ้าของเรื่อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และเป็นกำลังใจให้ชบาแก้วด้วยนะคะ เจอกัน EP ต่อไปค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะเพื่อนๆ โอกาสหน้าชบาแก้วจะมาเล่าให้ฟังใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ